สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาตีเอ่อ ตีสนับนะครับ ในประเทศ What if City นะครับผม สิ่งที่ต้องใช้ก็คือเอ่อ iron นะครับ iron ต้องใช้สามอันนะ แล้วก็โกต้องใช้เอ้ย
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เราได้ถึงเรเบลแล้วนะครับ ก็ จุด craft ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม นี่นะครับ ผมเตรียมมาสองชุดนะครับ คือมันต้องมี steel ด้วยนะครับ steel ก็คือ จีเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปจีเหล็กเลยนะ โอเค เผื่อคนยังไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ผมลองเล่นมาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ ก็ โอ้โห เกือบรวยอะครับ อาทิตย์กว่าๆเงินสองแสนห้านะ รถ สามคันนะครับ ของพอมีนะ ปากหลามติดแบบฟุกๆเลยอะ โคตรงงอะ โอเคครับ ก็จุดจีเหล็กจะอยู่ตรงนี้นะ มันจะเป็นรถเอ่อเนเธอร์นะครับ เนเธอร์ในเรื่องแม็กควีนนะครับ โอเค รถลากนะครับ เนี่ยจีเหล็ก โอเค นี่มันก็จะมีบอกนะ เราจะได้ steel นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปตอนเอ่อ เก็บเสร็จเลยนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการเอ่อ จีเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้มา ยี่สิบ กว่าอันนะครับ โอเค เราจะไปทำการตีบัตรอาวุธกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเรเบลแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เราจะไป craft กันเลยนะครับ
กล้วยปิ้งร้อนร้อน ราดกะทิ
โอเคครับ ก็ เอ่อ บัตรอาวุธนะครับ ต้องใช้ steel นะครับ ห้าอันนะครับ แล้วก็ใช้ iron ห้าอันนะครับ ใช้โกสามอันนะครับ ใช้ diamond หนึ่งอันนะครับ ส่วนสนับนะครับ ก็ใช้บัตรอาวุธนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ กับ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ steel อะนะครับ เหล็กนะครับ ผมจะค้ามาสองชุดนะครับ บัตรอาวุธนะครับ โอเค ไปกันเลย เจได้แล้วนะครับ ไปอีกชุดหนึ่งนะครับ เผื่อ มันไม่ได้นะ แต่สายไฟผมมีไม่พอนะ ไม่น่าจะพอสายไฟได้ไหมเนี่ย ทำไมมันจริงวะ สวย นะครับ ก็ เออ สายไฟผมมี ถ้าจะไม่ผิดในรถนี้มีไหม ในรถไม่มีอ่ะ เนี่ยมีเก้าอันนะ มันไม่พอ เขาอยู่อู่นะ คนไหนวะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ก็สายไฟนะ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อ เอ่อตีอาวุธกัน
A few moments later.
โอเคครับ ก็ถึงเลเบลแล้วครับผม ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ตีสนับกันเลยนะครับ ขอติดเธอ steel แม่งไม่พอแม่งไอ้เหี้ย อ่ะชุดแรกจัดไป ชุดต่อไปน่าจะตามมา ไอ้เหี้ยติด ติดไหมเนี่ย เสาไม่ติดไอ้เหี้ยมันได้เสานะ เสาก็คือไม่ติดได้เศษนะครับ กูก็ตกใจหมดเลยสัตว์ ก็เดี๋ยวเราไปตีใหม่นะ โอเค ก็ตอนนี้ผมได้เตรียมอาวุธมา เอ้ย เตรียม เอ่อ ชิ้นส่วนมาอีกชิ้นแล้วนะ ก็ที่ เอ่อ ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะใช้สูตรนะ พิมพ์ เอฟ แปด ไป ขอพร ขอพรหกสิบนะครับ สูตรนี้นะครับ ขอพรหกสิบนะครับ แล้วเราก็กดอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดคราฟเลยครับ พ่อมึงตายไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะแม่ง ไอ้เหี้ย พ่อมึงอ่ะ โอเคครับ ก็วันนี้จะมาตีสนับ รอบที่สองนะ ถ้าไม่ติดรอบนี้ก็จะไป เขาเรียกว่าอะไรวะ จะไปครับที่สภาแล้วนะครับ โอเค ก็ผมจะตีมาสองชุดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมไปให้ดูตู้เซฟนะ ผมมีเอ่อ เศษอยู่สามอันนะครับ ที่สภาต้องใช้แลกห้าอันนะครับ แล้วก็ หลังจากเศษ ไม่มีแล้ว ถ้าติด ถ้าติดในรอบที่สี่ก็ดีเลย ไม่ดีหรอก ติดไปเถอะ สองรอบนะ เพราะว่าเราจะได้เอาเศษไปแลกกับสภานะครับ โอเค ประมาณนี้ นะ โคตรมึนอะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม อ๋อ คุณมีเงินไม่เพียงพอ ป๊าด ไอ้เหี้ย ลืม โอเคครับ ก็ไปกดตังค์มาแล้ว ตีไปเลย แหกอ่ะ ได้เซา เป็นไรฮะเราได้แลกแน่นอน อ๋อได้สองมีห้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแลกที่สภากันครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ถึงสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขับของกันก่อน ปึ๊บ อาวุธสนับมือ เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับสนับมือ นี่เลย นี่รอๆแบบนี้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปถามแอดมิน ไม่ใช่ดิ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ ผมได้ทำการคุยกับสภากับตำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผลออกมาว่า ของผิดกฎหมายนะครับเขาไม่รับเอ่อเคสนะครับแต่ว่าเขาจะตามให้ได้ แบบเรียกมาคุยอย่างเงี้ยครับแต่พอแต่พอพอดีเผอิญในคนแม่งไอคนที่มันบิดผมอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในประเทศแล้วนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันออกไปทำอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคครับก็ ผม อยากจะฝากเตือนไว้นะเวลาเราจะซื้อของอะไรนะครับก็ดูดีๆนะครับ หาคนที่มันพยายามไว้ใจได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบผมครับ